สวัสดีค่ะ โอ้โหวันนี้ค่ะเบียร์จะ present ชุดเดรสกลีบบัวนะคะ โอ้โหพอถือพัดแล้วดูแบบว่า จีนมาก มีความหรูหรานะคะ ชุดนี้ขอบอกเลยว่าโหสวยทั้งแขนทั้งตัวเนื้อผ้านะคะ เห็นไหมคะเนื้อผ้าของเขาจะเป็นซาตินลื่นๆนิ่มๆนะคะอ่ามีกระดุมจีนนะคะ ประดับอยู่ที่คอด้วยค่ะ ตัวแขนเนี่ยนะคะจะเป็นยกมีจีบตรงนี้นะคะ จะยกหัวแขนขึ้นนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ ดูสวย ดูหรูหรามากนะคะสำหรับตัวแขนอ่าเรามาถึงตัวเอวค่ะ ตรงเอวเนี่ยนะคะจะมีกระดุมมุกค่ะอ่าแล้วก็มีตัดต่อด้วยนะคะ เวลาใส่แบบนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่า โอ้โห นมเป็นไงคะอ่าดูมีหน้าอกนะคะ โอเค เดี๋ยวเบียร์ลองเดินให้ดูค่ะ ชุดนี้นะคะตัดตามไซส์แล้วก็ขอบอกว่าสามารถเอาไปใส่ในเทศกาลตรุษจีนเราได้เลยนะคะ ใครสนใจก็ทักเลยค่ะ รอของ สิบ วันนะคะ บ๊ายบาย
把我的爱情还给我。